คือร้อนไง
นี่ต้องหันหน้าไปด้านนู้นสวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศ
คนนี่ มองไม่ได้เลยนะ
ดูดี
แดดร้อนหันไปร้อน
โอ้โห เฮ้ยสวยสวยข้างหน้าสวยค่ะ
หันหน้า สวยมัน
มันเป็นอุโมงค์อ่ะ
มาตัดไปไว้ราคา
ตอนนี้ผมอยู่ในคลองนะครับของบางใบไม้นะครับ เรามาทัวร์ตลาดน้ำประชารัฐกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสาวๆแรกรุ่นนะครับพี่ติ๊กแล้วก็เพื่อนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ยุ้ยครับผม
น้อยค่ะ พี่น้อย
เรากำลังอยู่อุโมงค์คลองนะครับ นี่ต้นอะไรครับคุณป้า นี่ต้นจากเนาะเป็นสวนจากนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ลองพายเรือนะครับกับคุณป้าราตรีนะครับ
อ้าวได้ด้วย
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนั่งอยู่ในเรือตามปกติครับเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเช่นเมืองเคมบริดจ์หรือออกซฟอร์ดเนี่ยเขาจะมีนายท้ายเรือนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับพิเศษครับคุณป้าราตรีอนุญาตให้ลองพายเรือนะครับ ซึ่งก็เป็นไม้พายแบบธรรมชาติเลยครับ จากใบจากด้วยไหมครับป้า
ระวังหัวค่ะ
หัวค่ะ
เปลือกไม้ใช่ไหมไม่ใช่ต้นจากใช่ไหม
จันยุ้ยลองไหมคะลองไหมคะ
โอ้นี่ ตอนนี้นะครับ
ไม่ลอง
เราอยู่ท่ามกลางขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง ต้นจากนะครับ อายุคุณป้าบอกว่าน่าจะ200-300 ปีได้นะป้าเนาะ
คุณป้าค่ะต้นจากนี่ทานได้ใช่ไหมคะ
ต้นใหญ่มากเลยครับ
จาก อันเนี้ยเหรอคะ
เนี่ยลูกจาก
อ๋อรู้จักเป็นแบบนี้
แล้วก็โอ้กินได้ครับ อุโมงค์นี่สวยมากเลยนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นจากที่แบบ ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ผมว่าถ้าเผื่อเราพัฒนาที่ท่องเที่ยวดีๆนะครับ เวนิสก็เวนิสเหอะนะครับ ผมว่าบางใบไม้แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ
เย็นสบาย
แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งหาไม่ได้ที่จังหวัดอื่นๆนะครับ การที่ได้ล่องเรือ
อันนี้ชัดเลยค่ะ
ตรงเนี่ยสวนจากแล้วก็มีลำคลองแบบนี้นี่ต้นจากนะครับ ผมว่ามันเป็นวิถีชีวิต ซึ่งเราหาโอกาสสัมผัสได้ยาก ถ้าเราไม่มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะอาจารย์ยุ้ย
สูงแล้วก็ไม่ได้มาถึงใช่ค่ะ
ครับ นอกจากแข่งกีฬาแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสมาพักผ่อนที่บางใบไม้ เพราะฉะนั้นคนไหนนะครับที่ผ่านมาแถวนี้ครับ บางใบไม้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ของดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่เช็คอิน ซึ่งคนที่มาภาคใต้ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงครับ นี่ครับเป็นนายท้ายเรือของเราครับ คุณป้าครับ คุณป้าชื่ออะไรครับ ป้าฤดี
สวัสดี
ป้าลักลี อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวเราทำสารคดี
80 ปียัง
บางอาจารย์ เห็นน้อยต้องถ่ายแล้วล่ะเนาะ
นี่เรากำลัง นั่งเรือนะครับ
ค่ะถ่ายเลย
เข้าไปยังอุโมงค์ของต้นจากซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ จะเห็นว่าการนั่งเรือแล้วก็ได้ชมสภาพของธรรมชาติ ต้นจากแล้วก็น้ำด้านข้างเนี่ยก็ด้านล่างก็จะมีสาหร่ายด้วย แล้วก็น้ำใส อากาศเย็นสบายพอสมควรนะครับ ก็มาได้นะครับที่นี่ครับ ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับ หรือจะเรียกว่า คลองร้อยสายนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากสุราษฎร์ธานีนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ดรแกงนะครับ
เอาจริง
อยู่กับอาจารย์ยุ้ยคนสวยนะครับ
จันยุ้ยค่ะ
อาจารย์ยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจันแกง
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่ตลาดบางใบไม้
บางใบไม้ครับ ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสองริมคลองที่เรากำลังเรียกว่าล่องเรืออยู่ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นคลองร้อยสายของบางใบไม้
ค่ะ
ที่สองริมฝั่งเนี่ยก็จะเป็นต้นจากนะครับ เราไม่ได้พายเรือเองครับ มีคุณป้าราตรีเป็นคนพายเรือนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดี
สนุกไหมครับ
คุณป้าอย่าวาง
สนุกเนาะอย่าวางเรือ
ไม้พายนะคะ
อย่าพายเรืออย่าโดดน้ำนะพายต่อไปนะครับ นี่ที่นี่นอกจากจะล่องเรือแล้วเนี่ยมีอะไรให้ทำบ้างครับ อาจารย์ยุ้ย
ก็มีตลาดเหมือนกับขายของอาหารค่ะ
ขายของเป็นตลาดนะเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ไปชิมนะครับ เป็นผัดหมี่สุราษฎร์นะครับ
ผัดไทยค่ะอาจารย์
ก็ ผัดไทยด้วยนะครับโอ้
ค่ะ
เป็นแบบเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับ
เขาเรียกอาจารย์ เขาเรียกผัดไทยชัยยาค่ะ
ผัดไทยไชยา
ผัดไทยชัยยาค่ะ
ใส่กะทิแล้วก็
ประจำจังหวัด
มะขามเปียกแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไปที่ไหนเนี่ยถ้าไปสุราษฎร์เนี่ยเขาจะมีผัดไทยไชยาเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อต้องชิมครับแต่ละท้องถิ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเมนูพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกะหรี่ปั๊บหรือว่า ทอดเรียกว่าหัวปลีเป็นต้นนะครับ หรือว่าขนมพื้นถิ่นนะครับน่าทานน่าชิมทุกอย่างเลยนะครับ ถ้ามาที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับ ราคาค่าบริการเรือนี่ไม่แพงเลยนะคุณป้าเนาะคนละ 20 บาท ถ้าเผื่อต่อลำเนี่ย100 บาทเองเนาะอาจารย์ยุ้ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ยุ้ยมาสุราษฎร์เนี่ยมากี่ครั้งแล้วครับ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกรู้สึกยังไงครับกับการมาสุราษฎร์ธานีครับ
ก็เป็น จังหวัดที่ค่อนข้างเย็นสบายดีค่ะไม่ร้อนเหมือนในกรุงเทพค่ะ
ใช่ครับ เรามาแข่งกีฬาบุคลากรสกนะครับ เราอยู่ไกลมากเลยครับ เราอยู่แถวๆมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เราก็เดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ผู้ร่วมเดินทางเรานะครับ เป็นผู้อัดคลิปวิดีโอก็คือพี่ติ๊กนะครับ ก็มีเพื่อนเนี่ยเป็นพี่น้อยนะครับพาพวกเรามาเที่ยวที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับ
พี่น้อย
ก็ถ้าเผื่อใครที่มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะครับ รับรองได้ว่าต้องติดใจแล้วก็เป็นทริปที่มีความประทับใจความทรงจำที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวอาจารย์แกงจะพาอาจารย์ยุ้ยไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามในคลิปตอนต่อไปนะครับสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ